V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน อาหารแมวมีโอ สวัสดีครับ วันนี้ V Reporter presented by TrueMove H นะครับ มีเรื่องราวเด็ดๆ ในการจัดทัพของทีมโค้ชสุดเฟี้ยวอย่างโค้ชโจ้โจอี้บอยมาฝากกันครับ รับรองว่าเด็ดทั้งลูกทีม เด็ดทั้งผู้ช่วยโค้ชจริง ๆ ครับ
ผมถามเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงลูกทีมเป็นยังไงบ้างครับในทีมตอนนี้
อ่า เอ่อลูกทีมก็สนุกสนานครับ ก็มีมีความหลากหลาย แล้วก็มีทั้งเก่งบ้างจนถึงมือใหม่ มีหลายๆมีมีหลายๆ
อืม
feel ครับผมอยู่ในทีม
แต่โชคดีที่ว่าพี่โจไม่ได้ทำงานคนเดียว
ใช่
ในรอบ Battle นี่คือมีผู้ช่วยด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ไปได้ผู้ชายคนนี้มาได้ยังไงครับสำหรับเบนชลาทิศ
โอ้โห คนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแบบว่าเจ้าตำรับการร้อง อาร์ แอนด์ บี
ครับ
หรือว่าโซลในเมืองแบบว่าสไตล์เป็นสไตล์แบบว่าปัจจุบันที่แบบว่าแทบจะเป็นต้นแบบของนักร้องเพลงสไตล์นี้ด้วยภาษาไทยวิธีใช้คำวิธีอะไร ต้องคนนี้ครับคุณเบนชลาทิศ
ใช่ พี่โจแรป
ใช่
ส่วนพี่เบนนี่ อาร์ แอนด์บีเลย
ครับผมครับผม
มันจะมาด้วยกัน
เออนี่แหละนี่เลยนี่คือจุดใหญ่เลยเพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าถ้าเป็น part ของการร้อง
ครับ
ดีไซน์เสียงร้อง แล้วก็มีความรู้อย่างแน่นในการร้องเพลง ผมว่าผมต้องใช้โค้ชที่มีความสามารถและเบนนี่ก็อยู่ในใจแน่นอน
อ่า ทุกคนร้องดีหมดเลย
ใช่ครับ
ในส่วนของการเติมพี่โจเติมเรื่องของ
อืม
performance อะไรบ้างไหมฮะ
เออก็คงเป็นเรื่องของวางเพลงเป็นอันดับแรก เพลงไหนที่จะเหมาะกับคู่ไหน
อืม
คือการจับคู่ของเราก็ความสามารถใกล้เคียงกัน สไตล์ใกล้เคียงกัน เจ๋งเหมือนกัน เสียดายเสียดายทุกคู่แหละ
ครับ
ถ้าถ้าได้ดูจะเป็นเลเวลแบบใกล้เคียงกันมากๆ หนักใจทุกคู่ แต่คิดว่ามันเพื่อโชว์ที่ดีที่สุดที่ออกมาก็ต้องต้องลองดูครับ
ครับ